สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนแม่จี้เฮ็ดหยังแม่
ตำหุงตำเด้อพี่น้องตำตอนบ่าย
แม่จี้เพิ่น
ตอนบ่ายกินสมนะจ้า
ยำมะฮุ่งตามกินตอนเที่ยงแล้วจ้ะพี่น้องตอนบ่าย เพิ่นสิยำมะฮุ่งแล้วจ้ะพี่น้องเพิ่นสิตำมันเพิ่นสิโซซีมือ
เขาบ่ได้บอกว่าเปเศร้าเขา
อีกแล้วพี่น้อง เบิ่งธรรมชาติทางหลังแบกินเนี่ยกินผักกินหญ้าพ่อพี่น้อง
เขารู้ตน เปซื่อๆ จับเจ
จะเพิ่นใส่วงกบอยู่เทิงนะจ้ะพี่น้องบ่าวแพน
โดย โดย
เฮ็ดหยังบ่าวแพน
สบายดีพี่น้อง ยังแวนก่อน
ใส่นั่นพี่น้องใส่เส้นผา ใส่เส้นผาใส่วงกบ
โดย ไม่ยังรู้
ใกล้ๆสิแล้วแล้วพี่น้อง
พ่อเพน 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 โดย โดย นี่น้ำ
เบิ่งเพิ่นมาพี่น้องห้องไม่เท่าเท่า
โดย
เท่าเท่า
โดย โดย
อืมปุเป้อืม
โดยอีหล่าเอิ้นหยังล่ะ
เท่าปอแปน
พ่อเพน
อ่ะปอ เพิ่นห้องพ่อแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังเฮียนโพ เฮียนว้าวพ่อแพน
โดยโดย โดย โดย
เท่าเท่าถ้าได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนไม่เท่า
น้ำแรงมาห่มตัวนี้เนาะไม่เลยพอดี
เอามันห่มได้ตอนแรกเลยนะ
หมกพริกกับกระเทียมพี่น้องแม่จี้เพิ่นสิตำ
พอแต่กินข้าวแล้วโบ
บ่ใส่บ่นะผงชูรสน้ำตาลนะ
มันเต้นเนาะ
อืมใส่ผงชูรสนะจ๊ะพี่น้อง ใส่แล้วเวลาเราตำพริกตำกระเทียมมันสิบ่บ่กระเด็น ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้อง แม่จี้เพิ่นก็สิตำบาดนี้ ตำบักหุ่งนะจ๊ะพี่น้อง พริกพี่น้อง ปลาแดกเฮามีแล้วเนาะ
ไม่ละไม่ละ
ใส่มะเขือเทศด้วยจ้ะพี่น้อง
บ่เป็นมากินข้าว
ใส่มะเขือ
เก้าเก้า เก้าเก้าเก้า
เออกินข้าวข้าว
ของพ่อแพนมากินข้าวมาลูก
ได้ได้ได้ถอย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 ไป
ใส่ปลาร้าพี่น้อง
เอาตอนบ่
เออแบบคุ้มแล้ว
เอาเอาบ่เอาบ่เลย
เอาแฉง
ใส่มะนาวจ้ะพี่น้อง
เอาแฉงแฉง
จวด เปิดผลห้องพี่น้องปเป้เพิ่น
พิมพ์มาให้แน่อันนะพิมพ์
กินให้อันนั้นวะปรับตัวทางที่อันนั้น
เอามาหุงลงเลยจ้ะพี่น้อง
เอา
เอามาหุงลง
แกง
มาละกอลงเลยจ้ะพี่น้องใส่
ป้าป๋า
เพื่อนนะ
มาหุง
ย่ายังอะนะ
ป้าป๋า
ย่ายังย่าแจ้วโบ อือ
ตำหุงพี่น้อง
แม่นบ่ย่าแจ้ว
ใช่แล้วมูมูดิ
ปาด
มูมูดิ
คือบอกไอ้เพชรลงมาเออไอ้เพชรไปนั่นเนาะ
ตัวพี่น้องสีสันมันจะแซ่บพี่น้อง
เพชรไปเก็บผักไปโคซ่าเนาะ
สีมือแม่จิตบ่พี่น้อง หอมเลยพี่น้องเอ้ย
ย่าง่ายพี่ละว่า
หอมแล้วหอมแล้ว
ย่าง่าย
เห็นฮะเขาเชิญเลยอืมเฮ้ยกินแต่แท้เนาะ
มาตา
สีสันน่าสีสัน
ซีมบัดนี้
ยังมากินแท้นี่
แจ๊บแท้
เอา เอากินเลยนี่ กินพะโล้กินอย่างก็ได้
เป็นอะไร
มันมันเลย
สบายดี
บายดีพี่น้อง
ดีพี่น้องมาเด้อกินข้าว
ดี
เที่ยง ข้าวเที่ยง
ตำมะครุง โอ้ยพักข้าวทอง
ต้มไก่
อ่าหนูก็เอาไปผู้เดียวแท้น่ะข้าวใส่ดีกว่า
เข้าทุกทีนะแม่
ข้าวใส่ละ น้อง
ให้กันไม่ใหญ่เข้าหันเอามัน เดี๋ยวนี้เข้าหัน เอาเจ้าได้กี่ถึงกันนี่เอาเนี่ยค่อยจะดี
น้อง
โอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ย
เอาพี่ พักเอาใส่นี่
สวัสดีค่ะกินข้าวเนาะสวัสดีค่ะ
เอา เอาพักแค่แบบนี้
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกันพี่น้องเด้อ
อืม
ตำบักหุ่งต้มไก่ต้มป่า
ฮ้อนฮ้อนนุ่มฮ้อน
จกขาที่มาเนี่ย
ห่อนห่อน กินข้าวกันสีจันทร์ เขามาซักยาเขากินบ่ได้เหล้า เนี่ยแล้วก็สามโจ้ มาแล้วมันนอกบงส่วนมันเอาโทนกันนะมันเนี่ยนะอีกสามโจ้อีก
มาพี่น้องแซ่บๆกันพี่น้อง
เขาอยากทำให้อยากขอบไปก่อนเขาพูดกันดี
เขาที่แล้ว อยาก
คือขจีเนี่ยขจีขจีคนละก้อนเนี่ยถ้าอยาก
ชุ่มค่ะ
จะเป็นในสมคนบอกมันข้างหน้าใช้เรื่อง หน่วยหนึ่ง
ไม่เพชรตำมุงเพชร โอ้
มาได้มาได้
มุมุ้ยเลย
มาพี่น้องแซ่บๆกันพี่น้อง
รับ
ตัวอื่นยังยังติดกระท่อมอยู่ตัวอื่นอ่ะให้เก๊กให้เก๊กเก่า เนี่ยคือง่ายเนี่ยไปขายบางเดือนขายที่วัด ขายบางเดือนขายน้ำปั้นน้ำอย่างที่วัด มันมีน้ำเล่นไพ่
รู้สู้มือถืออย่างเงี้ย
บางทีมันขายไปเดือนแล้วไม่เป็นไร
ไม่ไม่สั่ง
นะ แต่พอพอจะไม่เท่าเราก็จะไปหา ตั้งนั่นก็น่วยกระแสนคนตั้งอันว่าตั้งเมียนอันอื่น
สองร้อยห้าสิบ
อาเทผมเมียนอื่น ลำมน อายาวมีนั่นเลย
อืม อย่าเฮ็ด
ได้ได้บ่อันนี้ อันนี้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 
เอาไม่เอาให้ไหม
ต้นประเด็ด
โอ้อันนี้
ประเด็ดต้นเด้อพี่น้องเด้อ
กิน กิน
เห็ดพอดีแล้วเนาะถ้าถ้าองค์กบเนาะถ้าเห็ดเห็ดเนาะ
มาใส่ละนั่งแต่ไหนละนั่งแต่ไหนละ
ปีหน้า
ที่หน้าเลยนะ
ผมชมอย่างแล้วเมื่ออื่นไปเรื่อยไปเรื่อยไหม
อืม
เขาถึงแรงแล้วนะเห็นไหม ถึงบอกหุ้ม
อืมโอ้โหมึง
เดี๋ยวมา
มึงอาบน้ำ
ให้ลุงเข้าไว้ มื่น สีหน้า
แล้วเขาคนเดียวได้แล้ว
อืม
เป็นไง กัปตันจะไปปูนแล้วนั่งเฮ็ดอยู่
เขาไม่ใช่คนเหรอ
แล้วมันกินเงินสิครับนะมันกินเงินสิ
อ๋อมาสักพักนะคนนั้น เกิดมาจากก่อน แม่ก็แม่ก็ตีมันตับมาอยู่พี่ พอขึ้นรถได้ขึ้นรถมาแล้วล่ะ บุเร็วก็ได้หมดหมอที่พี่พี่
ตก ตกเลย แบบลงมาลง
เกิดตรงนี้ครับมันก็คือพ่ออะไรแฟน จะได้เบอร์มันอยู่คนเราจะมันไปยังไงเดี๋ยวนี้วะเบอร์มันมาอยู่จุดเงี้ยน้องมันว่ะอยู่ท่าเรือ แม่ก็มาว่ะ สไตล์เดียวเลยเนาะบางสีหน้าตาจะคือกันเลย
ที่ใส่กาแฟ
กับผู้ชื่อ อินปันนั่นแหละ กับผู้นี้แหละอันเดียวกันสูงต่ำ
ชื่อผักดอกพร
อืม
ต้มปลาข้อแล้วพี่น้อง
ชื่อผัก จะเห็นพรผมชื่อผัก
อืม
อะไรวะอ้ายบัวนะ
น้อง
น้อง
เว้ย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 
น้องบัว
น้องพ่อ
อ้าว
น้องพ่อบัว
น้องละ
น้องหลาบัว
อืม
น้องลาเขาระเบิด
ปูปูเป้ยับกับกล้องพี่น้องขอโทษไป ฮะ
จับป้วนเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้ง
อย่าป่วน
โอ้เต้นโอ้
อย่าทุบตี
ฮะ
ระวังนี่น้ำนโคกนี่จะคว่ำไปหัวนี่
คมผักสลัดหรือคมน่ะ
มันจะอาบนะ
ไม่ยอม
ที่แทบนะหุ้งไปรถ
แต่ว่าจะคมน่ะคมผักสลัดบ่
หาเปาะไปหาเปาะไปลูก
มา
เดี๋ยวคมหงแม่
หาเปาะไป
ฮะ
ไปกินข้าวไปลูกไปกินข้าว
โอ้ยนางเอกเอ้ยนางเอกหน้าจอเอ้ย
บายดี
เออที่จะมา <laughs> ที่จะมาตั้งกล้องคืนดอกเพิ่นหักแสดงแล้วดอก นางปูเป้สายป่วน บ่ลูก
ปูเป้สายเมา
ป่วนขนาด
จำน้ำต้มปอนก็จมตำปอน เพิ่นบ่กิน
อ่าบอกกิน
ไม้นี่กับสี่สี่นี่ก็เอาไม้ให้อย่างทำไมนี่
เพิ่นบ่กิน ไม่แถม
เออ
ห้องก็ห้องมาก
ไม่ก็เจ้าห้องมากก็บ่แถม
อ่า
เห็นไหมเห็นไหม
ที่นี่ก็งานนะก็ว่ามาเป็นที่ไข่นักเลยนักเอาข้าวเอาไข่ งามอ่ะ
เดี๋ยวมันสีสีทองมันอาจกลัว
เออ
อืม
สีนี้มันสีทองอ้ำมันไม่ท้องแจ้งครับนี่
คือมากินข้าวน้อยแท้นะ
น้อยแล้ววะหากกินบางใดนี่ที่ท่านอยากเนาะ
กินข้าวข้าวจี้ก้อนหนึงก็
กินอยู่เลย
อยู่เลยเฮา
ขายทกขายปาก อิ่มอยู่กินตลอด
เรามาแล้วเราอยู่ป่ามันยกบลุงปี ไม่คิดว่าลงไปเบิ่งเรา
นางเอกนะจอ นางคูเป้
ขี่ไปกว่านี่จะรถฮะ
เจ็บหัวอยู่เลย สี่หัวอยู่นี่นะ
คนละเนาะ
คูเป้ใช้ป่วน
เจ็บหัวตัวร้อนเอออย่างนี้ล่ะจำแบบแบบนี้
อ่ะลูกเพชรคือบ่มากินตามมาหุง
ต้องล่ะ
บ่อยากบ่
บ่ยากเอากินข้าวจี้ก้อนหนึ่งละ
แน่ไปกะอีเขาจีกินข้าวบ่อยากกิน
น้ำบักรัก
โอ้บ้านนี้มันพอจะถึงแล้วแต่อัน
ข่อยให้เขากินคือว่าแซ่บก็ข่อยจะขึ้นอยากตามมาหุงมากินแล้วก็บ่ได้ปานใดดอก
มันบริที่ไรแค่นั้นเลยหมดเนาะ
เขาตัวอิ่มเลยเนาะ บ่ทันได้อยาก
จอดประตูเลยนะ
อยากทุกคนอยากแล้วเคี่ยวเฮ็ดให้ทุกคนกินซะตัวเองก็มื้อแรง
ลายเลย
ตำบักหุ่งต้มไก่แล้วจ้ะพี่น้อง
จะกิน ข่อย ฮะอีหยัง
เอาบุกมาแล้วว่าเครื่องคือเขาสั่งเขามาเองมาส่งเขาไปเขาบ่เอาเขาเมื่อเลย
คันเฮาคันคันเฮาบ่อยากใส่ก็จะทำแอมเลยอะไรเนี่ย
มันเป็นหยัง
เอาไปเบิ่งเรื่องบ่
ยกออกมันก็เป็นอีกครึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไปบอกเลยบอก
ใช่ละ
มันเห็นบาทเข้าไปเขาไปตัวใหญ่เลยมันไม่แม่นได้แบบมันจะเอา
เอามา
แก้วแก้วใส่ละงามไหมอ่ะ
มาคุยกันซื้อ มันไปก็ไปเลย
แก้วใส่บ่ได้ดอก
เอาเอาลุงเพชรเอาลุงเพชร
ปี
อีเคดื้อ
อืม
เอา
บ่ได้ใส่แก้วฮะ
ลุงเพชร
ตีต้นมัน
มาพี่
เอาลุงเพชร
เนี่ย ต้องมันต้องสูงใส่แก้วฮะวิทย์อีเป้สูงได้
มา
ย่านมันทิ้งไม่ทอดไป
เอามามันบ่มามันบ่มา
เคาะ ปอกปอกปอกแตกแจ้งใช่แล้ว
กันแห้งนายมัน มันให้กันอู้
โอ้ ไม่อยากวาดภาพวางแก้ว
แต่ก็ได้สองสองเรื่องเลย แต่ก็ได้ขึ้นทางพี่เอาโบ้
ไม่อยากวาดภาพแก้วแตก
นุกเอาน้ำนะนะมาเอามากินนะ
ขึ้นไปทางหน้า
อืมวาดภาพแก้วแตก
นะ
เฮ็ดเฮ็ดกันได้
บ่แพน
ขึ้นทางใต้ก็ดีอยู่เนี่ย
โอ้ทางเหนือเลย
เอาล่ะ ฮอดแล้วฮอดแล้วไปมาสวัสดี สบายดีป้าลุงกูเป้ขอลาไปก่อนเด้อคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพอแพนขยันแน่เด้อบ่าวแพนซ้ายนกแน่เด้อ แม่เท้าจีดก็พอแอละเด้อ
เบาสันเล่าใต้เบาไล่พระมวลพี่น้องเออบ๊ายบาย
น้อยพอเออีกเนาะ